แพรวพราวแสงทองพอได้ยินเพลงเพลงนี้ก็คือฮ้องไห้เลยพี่น้องร้องไห้หนักมากเมื่อแฟนคลับแล้วก็ทุกคนเป็นกำลังใจแล้วก็แต่งเพลงเพลงนี้ให้แม่แพรวค่ะล่าสุดเราก็ได้เห็นแม่แพรวได้ลงคลิปในหมอลำแพรวพราวแสงทองอ่าก็ได้เห็นโมเมนต์ที่แฟนคลับทุกๆคนมาให้กำลังใจในวันที่แพรวพราวแสงทองดิ่งแล้วก็เจอปัญหาใหญ่ใหญ่เลยแหละค่ะพี่น้องหลายเดือนละก็ยังบ่บ่หวั่นบ่หยุดยังไม่จบก็คือไปเรื่อยๆดราม่าก็ไปเรื่อยๆก็เจอมาทุกวงทุกวันอ่าบางทีก็เพิ่นก็ได้เว้าความในใจว่าบางเทื่อก็บ่อยากกินข้าวบ่อยากเฮ็ดหยังแต่ว่าพันพอคิดเห็นลูกนาริตะโตเกียวแล้วก็ทีมงานทุกๆคนเพื่อนพ้องที่ให้กำลังใจ Fc ที่ให้กำลังใจกะก็ต้องลุกขึ้นมาลุกขึ้นมากินข้าวลุกขึ้นมาสู้คือเก่าค่ะอ่าเพราะว่าแกก็เคยพูดว่าเราน่ะไม่รู้ไปทำความเดือดร้อนอะไรให้ใครขนาดนั้นอ่าเป็นหยังคนคือตอกย้ำคนคืออ่าคือด่าคืออะไรแรงคือแบบทุกอย่างเลยทั้งเพจทั้งอะไรเอาไปด่าทั้งหลายๆช่องทางทุกช่องทางเอาข่าวไปลงแล้วก็โพสต์ด่านู่นนี่นั่นสารพัดอ่าก็คือเราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมเขาด่าขนาดนั้นบางทีเนาะพี่น้องคนเฮาน่ะบางทีก็คือเดอเจอเจอคำด่าเจอคำอันนี้มันก็เหมือนท้อกูจะสู้ไปทำไมวะกูทำอะไรก็ผิดเออจะติงจะกระดุกกระดิกจะเฮ็ดอิหยังก็ผิดเบิดมีแต่คนถ่าจับผิดอ่าคือไม่ให้โอกาสกันเลยเหรอก็สิบ่ให้โอกาสเพิ่นเลยบ่ค่ะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้อิหยังร้ายแรงบ่ได้ถึงกับแบบไปฆ่าคนตายหรือว่าแบบอะไรมหันต์ขนาดนั้นคนเรามันก็มีความผิดพลาดในชีวิตกันทุกๆคนก็ต้องเข้าใจกันอ่าต้องเข้าใจในความเป็นมนุษย์เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเราไปเปิดคลิปดีกว่าว่าแม่แพรวพูดยังไงบ้างกับสิ่งที่เกิดขึ้นนี่
ขอบคุณดีลุยดีลุยท่อนของดีลุยเขียนเอง
ใครอยากฟังคลิปเต็มไปฟังที่
ขอบคุณน้องแนนด้วยขอบคุณ นักดนตรีขอบคุณ Fc ที่
หมอลำแพรวพราวนะคะ
support แล้วก็เอ่อเหมือนพี่บานใช่ไหมว่าอยากพี่บานอยากให้ อยากให้ทีมงานแต่งเพลงให้แม่แพ้วกะแพ้วขอบคุณพี่บานนะคะแล้วก็ขอบคุณ Fc ทุกท่านที่เซอร์ไพรส์ในมื้อนี้อันนี้คือบ่บ่ฮู้บ่ฮู้มาก่อนแล้วก็บ่ได้มีหยังแบบว่าสะกิดให้ฮู้มาก่อนว่ามื้อนี้จะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นค่ะก็
ค่ะ
เนื้อเพลงครูเติ้งมากระซิบว่าให้บอสตั้งใจฟังเนื้อเพลงนี้ก็คือเนื้อเพลงทุกทุกคำทุกๆประโยค มันมันรู้รู้ได้ถึงทุกคนให้ใจเราจริงๆ แล้วก็รู้ว่าเราคิดอะไรอยู่
อืม
ที่จริงในชีวิตนี่แพ้วก็บ่มีไผแม่ก็เสียไปแล้ว
ค่ะ
ก็มีพ่อมีป้าแจ๋วมีลุงเคนแต่ละคนกะไม่เคยเข้ามายุ่ง หรือเข้ามาล้ำเส้นของลูก หรือว่าป้าแจ๋วลุงเคนก็บ่เคยมาแบบบ่บ่กล้าแม้แต่จะถามว่า เป็นจั่งใดจะอยู่ได้บ่ทุกคนก็คือไม่ไม่กล้าที่จะแบบพูดอะไรแค่ให้กำลังใจรู้สึกว่าให้กำลังใจแค่นั้น
อืม ค่ะ
แต่มันก็จะมีบางครั้งบางอารมณ์ที่เราอยากร้องไห้ อยากร้องไห้ อยากไห้ซื่อๆนี่ อยากไห้ออกมาอยากนั่งไห้ซื่อๆแต่ว่า เราเป็นผู้นำเราเป็นบอสเราบ่อยากอ่อนอ่อนแอ
ค่ะ เข้าใจ
เราบ่อยากอ่อนแอให้ลูกน้องเห็น หรือว่าบ่อยากอ่อนแอให้ เอฟ ซี ได้เห็นว่า เราเป็นผู้นำเราเป็นแม่ทัพแต่เราจะอ่อนแอไม่ได้ แม้กระทั่งกินข้าวคือบ่หิว แต่พอเรานึกถึงนาริตะโตเกียวนึกถึงทีมงาน เฮ้ย กูก็ต้องกินเพื่อชีวิต ที่จะอยู่รอดต่อไปเพื่อจะมีสติในการใช้ชีวิต
ค่ะ
เราพยายามที่จะมีสติทุกอย่างตั้งแต่มีปัญหาเข้ามาบ่ว่าหยังหลายก็ขอบคุณทุกคนที่ support แล้วก็ให้กำลังใจทีมงานทุกคนที่ยังรักและอยู่เคียงข้างแล้วก็ เอฟ ซี ที่ที่รักและก็เคียงข้างหนูเสมอมาค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
อืม นี่แหละค่ะ เขาพูดถึงว่าทำไมถึงรักแพรวพราวแสงทอง
ขอบคุณ
เพราะว่าแม่แพรวเป็นแบบนี้ล่ะค่ะพี่น้อง
ขอบคุณค่ะขอบคุณน้องนิ้งกูเตอร์ที่ที่จากจากโพสต์โพสต์นั้นเป็นบลูกจากโพสต์ที่
ทำเพื่อทุกๆคน แกร่ง เป็นหญิงแกร่ง
น้องหนิงโพสต์ว่าทำไมถึงรักผู้หญิงคนนี้ น้องนิ้งก็เลยเก็บเอาคอมเมนต์
อืม มาแต่งเพลงให้
คอมเมนต์ ทุกทุกคอมเมนต์แล้วก็เอามารวมเป็นหนึ่งเดียว แล้วก็มาเป็นเพลงเพลงนี้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อา
ถึงวันหนึ่งเราจะไม่เหลือใครแต่เรายังเหลือทีมงานแล้วก็ เอฟ ซี ที่อยู่เคียงข้างเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวมาถ่ายรูปร่วมกันค่ะ
ขอบคุณทุกกำลังใจคอมเมนต์
ค่ะ
บางคอมเมนต์ที่เราไปอ่านแล้วเรารู้สึกว่าเรามีพลังบวกมีกำลังใจขึ้นมา
อืม
เฮ็ดให้เราฮึดฮึดสู้
ค่ะ
ชีวิตคนเราบางเทื่อเนาะบางมื้อลอยอารมณ์บางเทื่อรู้สึกรู้สึกดาวน์รู้สึกดาวน์รู้สึกมีกำลังใจ รู้สึกท้อแท้มันมีทุกอารมณ์ที่มันผ่านเข้ามา แต่ว่าเราก็มีกำลังใจเพราะครอบครัวคนรอบข้างองค์กรแล้วก็แฟนคลับค่ะ ขอบคุณอีกครั้งค่ะ
ค่ะ นี่แหละค่ะ
เรามาถ่ายรูปรวม
ใครอยากฟังเพลงที่แฟนคลับได้แต่งเซอร์ไพรส์แม่แพรวก็เข้าไปที่เพจหมอลำแพรวพราวแสงทองได้นะคะ นี่ค่ะ ไปฟังได้เลย นี่
งทอง
The best
นี่
เพลงนี้จากใจ เอฟ ซี โดยตรงเลยนะคะ
อืม
พี่บานทักมา
เดี๋ยว เดี๋ยวฟังหน่อยหนึ่งก็ได้ค่ะ
ยังน้อยๆมึงยังมีกูคอยเป็นกำลังใจ อยากบอกออกไป ให้มึงฮู้สู้เด้ออีหมอ
ปัญหาเข้ามาต่างๆนานา มันค้างคามันเหนื่อยหัวใจ หน้าเวที เอ็ม ซี ส่งกำลังใจเด้อแพรวพราวแสงทอง อย่าท้อเด้อยังมี เอฟ ซี เป็นห่วง เจ้าบ่ต้องห่วงผู้คอยบ่หนีไปไสให้เจ้าอยู่เป็นดาวส่องแสงส่ำดาวยิ่งใหญ่ สิคอยเป็นกำลังใจให้เจ้าเสมอ ฮักเจ้าหลายเด้อแพรวพราวแสงทอง
The best.
นี่ นี่ละค่ะ ถ้าอยากฟังเพลงเต็มคลิปเต็มก็ไปฟังที่เพจหมอลำแพรวพราวแสงทองได้เด้อจ้า อันนี้เฮากะเว้าในส่วนส่วนหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ เราก็เป็นกำลังใจอีกหนึ่งกำลังใจให้แม่แพรวสู้ต่อไปค่ะ แม่แพรว แม่แพรวเก่งอยู่แล้ว แล้วก็ เอฟ ซี ที่รักแม่แพรวก็ยัง support แล้วก็เข้าใจแม่แพรว ให้กำลังใจแม่แพรวอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเจอปัญหาอุปสรรคใดๆเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคนฝากถึงสำหรับคนที่ไม่ชอบก็ขอให้เลื่อนผ่านได้นะคะ อ่ะ สำหรับวันนี้เราไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ